บัตรแรงงานต่างด้าว คนต่างด้าวหมายถึงใคร คนต่างด้าว คือบุคคลธรรมดาซึ่งไม่มีสัญชาติไทย คนต่างด้าวมีกี่ประเภท คนต่างด้าวที่เข้ามาอาศัยในประเทศไทยปัจจุบันไม่ว่าจะมีสัญชาติใด แบ่งได้เป็น2ประเภทดังนี้ 1. ต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมาย คนต่างด้าวที่อยู่ชั่วคราวหมายถึงคนต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวเช่นนักท่องเที่ยวนักลงทุนแรงงานต่างด้าว เป็นต้น คนต่างด้าวที่มีถิ่นที่อยู่ถาวรหมายถึงผู้ที่ได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ถาวร ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะอยู่อาศัยในประเทศไทยเป็นการถาวร 2. คนต่างด้าวเข้าเมืองโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ได้แก่ คนต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศไทยและอาศัยอยู่เป็นเวลานานโดยได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนประวัติและได้รับการผ่อนผันให้อยู่ในประเทศไทยเป็นการชั่วคราว กลุ่มผู้อพยพในศูนย์พักพิงผู้อพยพและรวมถึงผู้หลบหนีเข้าเมืองตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง การเตรียมเอกสารเพื่อขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าลาว กัมพูชา ขั้นตอนการจัดทำทะเบียนประวัติและบัตรของคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 65 ต่ออายุใบอนุญาตทำงานถึง 13 กุมภาพันธ์ 2567 หรือ 13 กุมภาพันธ์ 2568 แล้วแต่กรณี สำหรับคนต่างด้าวมีบัตรชมพูหลังบัตรเป็นคำเตือนมาแสดงให้เตรียมเอกสารดังนี้ 1. ทะเบียนใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าว 2. หนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง 3. บัตรชมพูเดิม หลังบัตรเป็นคำเตือน 4. เอกสารประกันสุขภาพหรือประกันสังคมแล้วแต่กรณี 5. สำเนาทะเบียนบ้านที่พักอาศัยของคนต่างด้าวที่เจ้าบ้านให้ความยินยอมพักอาศัย คนต่างด้าวไม่มีบัตรชมพูมาแสดงหรือมีบัตรชมพูแต่หลังบัตรเป็นใบอนุญาตทำงานให้เตรียมเอกสารดังนี้ 1. ทะเบียนใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าว 2. หนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง 3. บัตรชมพูเดิมหรือทร 38/1 ถ้ามี 4. เอกสารประกันสุขภาพหรือประกันสังคมแล้วแต่กรณี 5. สำเนาทะเบียนบ้านที่พักอาศัยของคนต่างด้าวที่เจ้าบ้านให้ความยินยอมพักอาศัย สำหรับผู้ติดตามของคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนาม ลงทะเบียนตามผู้ปกครอง ให้เตรียมเอกสารดังนี้ บัตรชมพูเดิมหรือทร 38/1 เคยลงเป็นผู้ติดตามต่อเนื่องหรือมีแบบแจ้งข้อมูลจากกรมการจัดหางาน กรณียังไม่ได้ลงทะเบียนผู้ติดตามตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 หนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง เอกสารประกันสุขภาพ สำเนาทะเบียนบ้านที่พักอาศัยของคนต่างด้าวที่เจ้าบ้านให้ความยินยอมพักอาศัย ตัวอย่างบัตรประจำตัวแรงงานและผู้ติดตาม บัตรสีชมพู บุตรของแรงงานต่างด้าวที่เกิดในราชอาณาจักรระหว่างบิดามารดาได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรมีสูติบัตร ทร03 อายุ 5 ปีขึ้นไปต้องไปติดต่อทำบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยณสำนักทะเบียนที่มีชื่ออยู่ ตัวอย่างบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยบัตรคนต่างด้าวที่เกิดในประเทศไทย